จอ Android รุ่นใหม่นะครับ ติดตั้งกับ Ford Ranger ได้ทั้ง XLT และ XL Plus นะครับ ระบบเดิมใช้ได้ครบ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แถมด้วยฟังก์ชันโชว์แอร์นะครับ ที่จะมีเฉพาะใน Ford ตัวนี้เป็นสเปค RAM 1 ROM 16 มีแล้วก็มีอีกสเปคก็ RAM 2 ROM 16 เหมือนกันนะครับ เวลาเขาเล่นแอป ไม่ช้านะครับ สมมติว่าเล่น YouTube ตัวนี้สามารถเปิด 2 หน้าจอได้นะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ต ถ้าเน็ตเร็วเน็ตแรงก็สบายมาก
ที่น้องเห็นอ้ายเป็นบ่สวง เป็นปวงปวงก็แค่น้อยใจ บ่ต้องเป็นห่วงแค่นี้อ้ายไหวอ้ายเก่งกะดอ
ตัวนี้จะติดตั้งกล้องมองหลังด้วยนะครับ ก็เวลาเข้าเกียร์ถอย ก็จะตัดภาพเองโดยอัตโนมัติ สามารถปรับแสงปรับสีได้เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัว YouTube ตัวนี้ที่ลงให้จะสามารถเล่นเป็น background ได้
ว่ารู้โต ย้านอ้ายทนรับมือบ่ไหว
แบบนี้นะครับ เพลงก็ไม่ดับ แล้วเราสามารถไป
ตอนน้องตัดสิ
เลือกเล่น แผนที่นำทางได้เลย
นใจ ว่าสิไปจากอ้ายคนนี้ ฮักกะฮักแต่ฮู้อยู่ดอกว่าอ้ายต้องถอยให้น้องไป
ตัวนี้ก็สามารถปรับ แบ่ง 2หน้าจอได้แบบนี้นะครับ
ให้เขาดูแล คือสิดีกว่านี้อ้าย
เลือกแอปที่ต้องการ
ใจ ก็ยังบ่ลืม ก็ยังคิดฮอดคือเก่า
อ้ายผา มื้อใดสิมาขอฝนแต่งงาน
เวลาออกก็กดตรงกลาง
อ้ายขอเวลาอีก3 ปีเด้อ
ตัวนี้สามารถปิดหรือพับหน้าจอได้นะครับ
โดนโพด คันฝนแต่งงานกับผู้อื่นบ่รู้นำเดะ
กดตรงนี้
จั่งซั้นอ้ายขอเวลาอีกปีเดียวเด้อ
จอก็ดับ แตะก็ติด
อ้ายสิขยันเฮ็ดงาน
ถ้าเปิดไฟหน้า
เก็บเงิน
แสงจะซอฟเองอัตโนมัติ
แล้วก็ฟ้าวมาขอฝนแต่งงานเด้อ
หรือสามารถปรับเองได้นะครับ
สัญญาแล้วเด้อ
อ้ายสัญญา
นี่ออก ตัวนี้มี Play Store สามารถโหลดแอปได้ตามที่ต้องการนะครับ หรือจะโหลดทีวีออนไลน์มาก็ได้ แล้วมี FM
เป็น แท็กซี่หมายเลขทะเบียน
เมมช่อง
มม้า
กดออกเสียงก็ดับ ตัวนี้ก็เล่นเพลงจาก USB MP3 ได้ปกติ แล้วก็มีบลูทูธอันนี้ไม่ต้องต่อเน็ตก็ได้ ก็สามารถฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้เหมือนกัน วิธีต่อเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ กดสไลด์ลงมาตรงนี้ แล้วกดที่รูป Wi-Fi ค้าง ก็เลือก Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะมี DSP Equalizer ที่ปรับได้ถึง ประมาณ 10 แบนด์ 12 แบนด์ ปรับได้ละเอียดมาก มี surround มีปรับเบส ความหนาแน่นลึก ก็สามารถปรับความละเอียดของวิดีโอที่เล่นได้ ประมาณนี้ครับ โอเค ขอบคุณครับ